สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเรียนรู้แล้วก็พูดถึง BPA นะครับ หรือ Bisphenol A กัน ซึ่ง BPA เนี่ยเป็นสารเคมีที่ใช้ในการผลิตพลาสติก แล้วก็เรซินมาตั้งแต่ปี 1950 แล้วนะครับ เป็นของแข็งที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นที่ละลายได้ในตัวทำละลายอินทรีย์ แต่ละลายน้ำไม่ได้ BPA ในปัจจุบันเนี่ยมีมากมายหลากหลายในผลิตภัณฑ์ท้องตลาดนะครับ ซึ่งหลักๆเราก็จะมีพลาสติกพวกโพลีคาร์บอเนตซึ่งใช้ในการผลิตบรรจุอาหาร ขวดน้ำ ขวดนมเด็ก แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เป็นพลาสติกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็อีพ็อกซี่เรซินซึ่งใช้เคลือบในกระป๋องอาหารโลหะ ฝาขวด แล้วก็ท่อน้ำ เคลือบหลุมร่องฟัน ใช้เพื่ออุดหลุมแล้วก็รอยแตกในฟันนะครับ รวมถึงกระดาษ thermal คือกระดาษความร้อนบางชนิดที่อยู่ในใบเสร็จรับเงิน พวกนี้ก็มี BPA เช่นกัน BPA นะจะเป็นตัวทำลายฮอร์โมนนะครับ ซึ่งหมายความว่ามันเข้าไปผลิต ทำลายแล้วก็ทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเราเปลี่ยนแปลงในทางที่แย่ลง ซึ่งการได้รับ BPA เข้าไปมันเชื่อมโยงกับปัญหาสุขภาพหลายอย่างมาก ซึ่งมีการรณรงค์อะไรต่างๆในช่วงหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็มีการควบคุมในระดับอุตสาหกรรมมากขึ้น แต่เอฟเฟกต์ของ BPA ก็มีมากเช่นกัน ซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิด โรคได้เนี่ยผมรวบรวมมาไว้คร่าวๆ ดังนี้นะครับ ก็คือ ความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ สามารถขัดขวาง การผลิตไนตริกออกไซด์ของร่างกาย ซึ่งจะทำให้เป็นโมเลกุลนะครับที่ช่วยในการ ทำให้หลอดเลือดเปิด นะครับและมีสุขภาพดีตรงนี้จะเข้าไปทำลายกลไกนี้ ความเสี่ยงต่อไปคือเพิ่มความเป็นโรคเบาหวานได้บางประเภท BPA เนี่ยเข้าไปตอบสนองต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่จะทำให้ร่างกายเราผลิตกลูโคสเป็นพลังงาน แล้วก็ความเสี่ยงต่อเป็นโรคอ้วนต่อไปนะครับ มีความเสี่ยงต่อการ BMR หรือ ระบบเผาผลาญในร่างกาย ซึ่งระบบเผาผลาญเปลี่ยนอาหารเป็นพลังงานเนี่ยครับ ซึ่ง BPA ตรงนี้จะเข้าไปขัดขวางการทำงานทำให้ มีผลทำให้ร่างกายเราแย่ลงได้ ความเสี่ยงต่อไปก็คือความเสี่ยงต่อระบบสืบพันธุ์ของทั้งชายและหญิงนะครับ จึงให้เกิดภาวะมีบุตรยาก แล้วก็มีภาวะความเสี่ยงต่อเด็กน้อยด้วย เพราะฉะนั้นพึงระวังสารตรงนี้ให้มากๆ แล้วก็สารความเสี่ยงตรงนี้จะทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะ มะเร็งเต้านมนะครับ ให้พึงระวัง การสัมผัส ของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะฮะตามสถานการณ์ตามชีวิตการใช้ชีวิตของแต่ละคน เพราะฉะนั้นยังไงก็ควรจะเตรียม ภาวะความเสี่ยงนี้ควรควบคุมด้วย อย่างเช่น เราจะมีภาชนะส่วนตัว ภาชนะที่ใช้กินแก้ว จาน ชาน ช้อนอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้เราจะจำกัด วงของ BPA ให้อยู่ใน สามารถที่จะควบคุมได้ แล้วก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงภาชนะพลาสติกใส่อาหารที่ติดป้ายรีไซเคิลระดับ 3 และ 7 นะครับ หลีกเลี่ยงอาหารกระป๋องที่ไม่ปลอดสาร BPA กระดาษความร้อนอะไรต่างๆนี่ควรหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง เราเปลี่ยนมาใช้ขวดน้ำแก้วสแตนเลสใส่อาหารแทน ล้างมือ ต้องใส่ใจนะครับ วิธีที่เราจะหลีกเลี่ยงให้เหมาะสม แล้วก็หาวิธีที่เหมาะสมกับเราให้ได้ เพราะรอบๆตัวเราเนี่ยเต็มไปด้วยสารพิษมากมาย ถ้ามีสารพิษปกติจาก BPA เนี่ยที่เราคิดว่ามันใช่ละ เกิดภาวะรวนละเนี่ยเราก็ไปปรึกษาแพทย์นะครับอย่างนี้ด้วยความห่วงใย จากเทรนเนอร์ThiWaนะครับ ขอบคุณมากครับ มีข้อเพิ่มเติมอะไรก็ คุยกันได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ